สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวโดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงหลายคนในรัฐบาลสหรัฐว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นผ่อนคลายเงื่อนไขบางส่วนในการให้ยูเครนใช้อาวุธของสหรัฐในสมรภูมิโดยนับจากนี้อนุญาตให้ใช้เพื่อตอบโต้ความพยายามโจมตีหรือการโจมตีของรัสเซียที่เกิดขึ้นในภูมิภาคคาคีฟซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนและอยู่ใกล้กับกรุงเคียฟอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวยืนยันตรงกันว่าสหรัฐนั้นยังไม่อนุญาตให้ยูเครนใช้ระบบขีปนาวุธแอคแท็กซิมแบบทำการระยะไกลในการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ลึกไปในประเทศรัสเซียขณะที่ดมิตรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็บอกว่าสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตและประเทศขนาดใหญ่ในยุโรปอีกหลายประเทศยังคงเดินหน้ากระตุ้นความรุนแรงให้เข้าสู่บทใหม่แต่เป็นพฤติการที่อีกฝ่ายเจตนาดำเนินการตลอดนั้นคือการทำทุกวิธีทางเพื่อยูเครนอยู่ในสงครามที่ไร้สตินี้อีกต่อไป การให้ความเห็นดังกล่าวของโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียเกิดขึ้นขณะที่นาโต้นั้นกำลังประชุมกันที่กรุงปรากสาธารณรัฐเช็กท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากประเทศสมาชิกหลายแห่งในการมอบข้อยกเว้นให้กับยูเครนที่จะใช้อาวุธของตะวันตกในการโจมตีเป้าหมายซึ่งอยู่ในประเทศรัสเซีย ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียกล่าวว่านี่เป็นการยกระดับความรุนแรงและจะนำไปสู่ผลกระทบอย่างร้ายแรงดังนั้นขอให้คิดให้ดีนอกจากนี้ปูตินกล่าวด้วยว่าต่อให้นับจากนี้กองทัพยูเครนใช้อาวุธตะวันตกโจมตีแผ่นดินรัสเซียจริงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะอยู่กับประเทศที่ให้ความสนับสนุนอาวุธเหล่านั้นและเน้นย้ำว่าทหารตะวันตกแฝงตัวอยู่ในยูเครนมานานแล้วในรูปแบบของทหารรับจ้างนอกจากนั้นปรากฏว่าทางด้านดมิตรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียยังบอกว่ากองทัพยูเครนได้ใช้อาวุธของตะวันตกมานานแล้วในระยะหนึ่งเพื่อโจมตีแผ่นดินรัสเซียดังนั้นการที่เริ่มมีบางประเทศออกมาประกาศชัดเจนมากขึ้นว่าอนุมัติให้ยูเครนใช้อาวุธของประเทศนั้นในสมรภูมิรบยิ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ชัดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสหรัฐว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามในครั้งนี้โดยตรงมาโดยตลอดทั้งนี้สื่อท้องถิ่นหลายแห่งของสหรัฐรายงานนะครับว่าทางด้านโจไบเดนนั้นผ่อนคลายมาตรการดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อทางด้านฝั่งของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ออกมาชื่นชมท่าทีของสหรัฐและพันธมิตรในเรื่องนี้ว่าแม้ยังคงมีเงื่อนไขและถือเป็นก้าวย่างสำคัญของยูเครนในการเดินหน้าสู่เป้าหมายนั่นคือการปกป้องภูมิภาคคาคีฟจากการรุกคืบอย่างหนักของกองทัพรัสเซียนั่นเองในขณะที่เยอรมนีประกาศหลังสหรัฐไม่นานว่ายูเครนสามารถใช้อาวุธที่เป็นการสนับสนุนจากรัฐบาลของเยอรมนีเพื่อโจมตีเป้าหมายในรัสเซียได้นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ